ย่างมาพ้อน้องมานะพอดี
แม่เป็นมาจากฮ่องกงโดยตรงเลย
FC ของแท้
FC ของแท้ตัวนี้
FC ของแท้
มื้อแลงแฮงสิคัก
แม่บิกกี้อยู่ฮ่องกง นี่แหละคนนี้แหละ
จริงแล้ว บิกกี้บิกกี้
เนี่ยมันวันที่16ไปลูกหลานแม่ว่างานแล้วมันจะเห็นร้านแล้วค่ะ เก็บผู้บ่ออยู่ห่างกันเลย
น้องบ่ทันได้แต่งตัวน้องแต่งตัวละรอแท้เด้น่ะ
โอ้เดี๋ยวให้พ่อประชุมกันยังเข้าไปเด้อเพราะว่าเดี๋ยวประชุมก่อนจะประชุมทีมงาน ครับ ประชุมเดี๋ยวพ่อ
กลับบ้านกูแล้ว
เดี๋ยวก็ต้องไปแล้วพี่น้องพอพี่ซูพอดีค่ะ
นี่
สวัสดีค่ะ
ฝากเลยครับ
นี่ฝากเลยค่ะมืออื่นค่ะ
มื้ออื่น12 กุมภานี่เด้อผลงานเพลงใหม่ล่าสุด สาวสำไยใจแตกค่ะพี่น้อง ตอนนี้มันไปแตกที่TikTok แล้วประมาณล้านวิวแล้วนะคะล้านคนดูแล้วก็คือแบบว่าก็ขอกำลังใจต่อยอดนะคะ ต่อยอดอีกเด้อมืออื่นนะคะพี่น้อง เวลา9โมงเช้า
ม่วนคักเบิ่งเบิ่งซุมื้อ
12 กุมภา ค่ะพี่น้องถือว่าใจผู้สาวอันมักรุ่นน้องทั่วโลกเด้อพี่น้องเด้อ
TikTok นางเอกสวยตลอดกาลเฮา
หนึ่งมาแรกนะคะคุณซู
ขอบคุณค่ะสาธุค่ะแล้วก็ตัวแฟนว่าจังได ตัวแฟนว่าจังไดจากต้นฉบับ อันนี้คือ ตัวสายใยได้ไปเฮ็ดดนตรีใหม่ แล้วก็อัดเสียงใหม่อีกรอบนึงนะคะ ปกติกับเป็นต้นฉบับเจ้าของนั่นแหละแต่ว่าที่ถามที่เป็นว่า cover กับพ่อแมน แต่ทำใหม่นะคะทำใหม่นะคะออกมาใหม่ก็ เห็นบอสบอกว่าจะปล่อยวันที่ ค่ะวันวาเลนไทน์พอดีเด้อพี่น้อง
ต่อกันเลยบ่คะ
แม่น้องต่อกันเลยค่ะพี่น้องติดตามเป็นกำลังใจเลยนะคะเด้อ ฝาก FC สาวหน่อยทุกคนฝากทุกคนฝากทุกคนเลยค่ะ
ม่วนม่วนม่วน
หนึ่งมา
ดังดัง
เพลงเลยจ้ะหนึ่งมา
ปัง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  สวยนะนางเอก
น้องพรซ่าแล้วล่ะ
นางเอกสวยตลอดกาลด้วยนี่
จ้า
ยามเราแต่งตัวแห่งผู้งามครับ
มาพร้อมกับบอสพอดีไปของอาร์ตมาค่ะงวดที่แล้ว
ของอันได้อุดรนี่บ่ครับ
แม่จ้าในอุดรค่ะ
เห็นเบิ่งอยู่ว่ามาหอดไปเนาะว่าแม่ก็เดินทางมาเรื่อย
อัน หนูหาทางเขามานี่บักยากเลยที่แรกที่เขาพูดแต่เขาอันซ้องไว้อีกแล้วมาเขาซ้อยสามเนี่ยจะรู้ว่าใด
ๆบอกออกน้องมาเลยว่าซั่น
แม่นอ้อมมาก
ผมว่าเขาว่าตรงกลางบ้านเพิ่นว่าต้องถอยขึ้นไปพูดเลย
ว่าจ้าหนูไปถอยมากด้วยกัน แบบงานมันใหญ่เนาะมันมีตั้งแต่ปีหัวปีพูนน่ะยาวเหยียดเลย แม่นค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณ
จ้าจ้าจ้า
สาธุค่ะ
ซอยดันๆนะคะ
มื้ออื่นเนี่ยได้10 ล้านวิว
FC
ขอบคุณค่ะ
จ้ามาเบิ่งซุมื้อเนาะเดี๋ยวเบิ่งซุมื้อก็ได้10 ล้านวิว
ค่ะ
ม่วนคือหยังนี่แหม
จ้าจ้าขอบคุณค่ะโอเคเดี๋ยวหนูเข้าไปเก็บของกันเด้อค่ะ
จ้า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 
พอดีเพิ่นสิประซุ่มต่อนะ
จ้า ปลาตัวหัน มาละ <laughs> เรียนอย่างไงเนาะมื้อนี้เนาะ บี มีแต่พ่อองค์หญิง <laughs> ยืนอยู่นี่
หัวใจ คนเมาคนเมาหยังคนเมาหยัง โอ้โห คนเมาก็มีหัวใจ
เด็กตาดำดำก็ดุดม.3จบกศน ภาพจำคือหน้าแม่พ่อกับน้องเที่ยงลำบากออกเดินตามฝันเพื่อหวังสักวันให้คนที่ฮัก ได้มีที่พึ่งที่พัก มีชีวิตดีกว่านี้ ต้นทุนที่มีคือใจดวงนี้อยากเป็นหมอลำจังพับเก็บวุฒิม.3ยังนำเสียงใจที่มี บอกกับความฝันพร้อมทำทุกงานในเส้นทางนี้ สักสุดเก็บผ้าเก็บมี ขอเพียงได้อยู่ในวง หอบเอาความฝัน มาจบอยู่หลังหัน เหมือนฟ้าบันดาลพาฝันเมารถมา ส่ง ให้ได้พบพ่อ กับพ่อผู้หัวหน้าวง แห่งดีใจ พอยืนง ง พอหัวหน้าวงรับเข้าวงหมอลำ หัวหน้าเพิ่นถามอีหลาพอลำพอร้องได้บ่ ตอบไปพอได้อยู่พอ แต่ว่าบ่เก่งคือล้างถ้วยล้างสาม บ่คิดว่าพ่อเพิ่นสิเมตตาเด็กน้อยตาดำดำให้เรียนร้องเรียนฟ้อนกลอนลำเพิ่นว่าลางเทื่อมี FC นำเขา